ยีนส์ลีวายส์เชียงรายสวัสดีค่ะ งาน Levi's501 USA เน้นคัดหัวทุกตัวนะคะ สีเข้มๆนะคะ สีดำและสียีนนะคะ พร้อมแล้วไปชมตัวแรกกันเลยค่ะ รหัส 13703 นะคะ ไซส์ 29 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 44 นะคะ ป้ายขายอยู่ที่ 7.3 นะคะ ตัวนี้ ลองให้ดูด้านหน้าค่ะ เป็นงานกระดุมนะคะ 4 เม็ดนะ ตัวนี้ ได้กระดุม 341 นะคะ ตัวนี้นะคะ Make in ออสเตรเลียนะคะเป้าเต็มนะ เดี๋ยวน้องให้ดูเป้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยีนสีเข้มนะคะคุณพี่แตกทรายสวยมากเป็นรุ่น 501 นะคะ รหัส 13723 นะคะ ไซส์ 29 ความยาวอยู่ที่ 39.5 ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะอันนี้เป็นงานกระดุมนะคะ กระดุมมีทั้งหมด 5 เม็ดนะคะคุณพี่ค่ะ เลขกระดุม 273 นะคะ นี่ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้ Make in Poland นะคะ น้องให้ดูด้านหลัง นี่นะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะคุณพี่ค่ะ รุ่น 501 ป้ายหนัง Big E นะคะคุณพี่ค่ะ แตกทรายสวยมากตัวนี้คุณพี่ นี่น้องให้ดู นี่ 13587 นะคะ ไซส์ 29 ความยาว 39.5 6.3 นะคะงานกระดุมทั้งหมด 5 เม็ดนะคะคุณพี่ค่ะ ป้ายแคบินค่ะคุณพี่ กระดุม 5090 นะคะ ตัวนี้ Make in Cambodia นะคะ น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะคุณพี่ค่ะรหัส 135772 นะคะคุณพี่ ไซส์ 29 ความยาวอยู่ที่ 43 นะคะปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะตัวนี้เป็นงานกระดุมทั้งหมด 4 เม็ดนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคุณพี่นี่ ตัวนี้นะคะ Make in Egypt นะคะคุณพี่ค่ะ เลขกระดุมนะคะ 3757 นะคะคุณพี่ น้องให้ดูแบบเต็มตัว ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น 501 งานกระดุมนะคะ สีเข้มเลยคุณพี่งานแตกไซส์สวยมากตัวนี้ปลายขาไม่มีตำหนินะคะตัวนี้รหัส 13699 นะคะไซส์ 29 ความยาว 41 ปลายขา 7 นะคะตัวนี้เป็นงานกระดุมทั้งหมด 5 เม็ดนะคะ ตัวนี้เลขกระดุม 3496 นะคะ พี่ค่ะ Make in China นะคะ ขึ้นรางสวยมากค่ะคุณพี่ตัวนี้นะ น้องให้ด้านหลังนะคะคุณพี่ค่ะ นี่ตัวนี้รหัส 13578 นะคะไซส์ 29 นะคะความยาวอยู่ที่ 40.5 ปลายขา 7.5 นะคะกระดุมมีทั้งหมด 4 เม็ดนะคะคุณพี่ค่ะ ป้ายแคร์นะคะคุณพี่ ตัวนี้ Make in Mexico นะคะ กระดุม 4032 นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ขึ้นเฟสสวยมากคุณพี่ ต่อไปนะคะตัวนี้นะ รหัส 13568 นะคะไซส์ 29 ความยาวอยู่ที่ 39.5 ปลายขาอยู่ที่ 7 นะคะเดี๋ยวน้องให้ดูด้านหน้าค่ะคุณพี่ เป็นงานกระดุม 4 เม็ดนะคะตัวนี้ผ้าหนานิ่มเป้าเต็มค่ะคุณพี่นี่น้องให้ดูเป้า นี่นะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคุณพี่นี่ เลขกระดุม 8274 นะคะ ตัวนี้ Make in Poland นะคะคุณพี่ค่ะ ต่อไป สีดำนะคะคุณพี่ค่ะรหัส 13719 นะคะไซส์ 33 ความยาวอยู่ที่ 44.5 นะคะปลายขาอยู่ที่ 8 นะคะตัวนี้ นี่คุณพี่เป้าเต็มนะน้องให้ดูเป้า ตัวนี้กระดุม 5 เม็ดนะคะ เลขกระดุม 299 นะคะคุณพี่ค่ะตัวนี้นะป้ายแคร์อยู่ครบนะคุณพี่นี่ น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวเลย ด้านหลังนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะคุณพี่ขาเป็นรุ่น 501 หมึกแดงนะ รหัสนะคะคุณพี่ขา13726 นะคะ ไซส์ 32 ความยาว 43 นะคะ ปลายขา 8 นะคะตัวนี้ น้องให้ดูด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระดุม 5 เม็ดนะคะคุณพี่ เลขกระดุม 653 นะคะ ตัวนี้ Make in USA นะคะคุณพี่ขา น้องให้ดูด้านหน้าเต็มตัวเลย ด้านหลังค่ะ รหัส 13712 ไซส์ 32 นะคะ ความยาว 40 ปลายขา 7.5 นะคะ ตัวนี้ นี่น้องให้ดู ตัวนี้กระดุม 5 เม็ดนะคะคุณพี่คะ เลขกระดุม 292 นะคะ ตัวนี้ Make in Spain นะคะคุณพี่เดี๋ยวก่อน นี่ Make in Spain นะคะ ผ้าหนานิ่มเนอร์ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจกางเกงที่น้องนำเสนอไปสามารถติดต่อสอบถามได้ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ